นะคะก่อนอื่นค่ะขออนุญาตเรียนเชิญนะคะ ผู้บริหารนะคะจากไทยน้ำทิพย์ค่ะ คุณสันทนาสุวัฒโนรองผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการฝ่ายขายค่ะ ลำดับต่อไปค่ะ ขอเชิญคุณวิทยวัฒน์โพธิปิติค่ะ ผู้จัดการกลุ่มฝ่ายขายค่ะ ท่านต่อไปค่ะ คุณธีรวี เจตนาวีรบุตรค่ะ ผู้จัดการกลุ่มปฏิบัติการจัดการสินค้าค่ะ ท่านต่อไปค่ะ คุณจินวัฒน์เหมือนเดชผู้จัดกลุ่มสายงานการตลาดค่ะ และผู้บริหารวิสโก้นะคะ คุณนิธิตฤทธิวัฒน์ค่ะ GM และผู้อำนวยการฝ่ายการตลาดของห้างวิสโก้โฮเซล พี่ซาร่าขออนุญาตลงจากเวทีนะจ๊ะ เนื่องจากพื้นที่นิดนึงนะคะ เดี๋ยวจะลงไป brief ข้างหน้าให้นะคะ พร้อมนะคะ ขออนุญาตนะคะกล้องค่ะ ทีมกล้องนะได้ไหมคะ ทีมงานจัดนะจัดความสวยงามนิดนึงนะจ๊ะ ซ้อนไหล่ซ้อนไหล่กันนะคะ ซ้อนไหล่กันได้จ้า แต่ไม่ต้องซ้อนมอเตอร์ไซค์นะ มอเตอร์ไซค์จอดอยู่ข้างนอกจ้า ไม่ได้จ้ะ นะคะพร้อม เดี๋ยวให้ทีมงานนะคะ ดูมุมนิดนึงนะคะ ยิ้มค่ะ ทุกท่านพูดพร้อมกันว่าแฟนต้านะคะ 1 2 3แฟนต้า